Zombie Apocalypse.
โอเคสวัสดีทุกคนนะอันนี้ช่องmeehpoohzaza วันนี้เรามาเล่นกับออสตินนะทุกคน ไป พร้อมไหมออสติน
อืม
Yes or no พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ไป ทำไหนอะ ทำไหนอะ จะว่าไปมีแบบไหนให้เราเล่นบ้างวะ <coughs> หรือชอบเลย ใครต่อออสนะ ออสต่อ
อืม
ออสต่อ เฮ้ยถึงแล้ว ออสเกินถึงแล้ว โปรป่ะน่ะ บุกเลยละกัน สีเขียวยศสีเขียวยศนะ ไฮไลท์ว่ะไฮไลท์เฉย กวีนฮัลโหล ไม่เท่าไหร่เลยนะ
เตียงเรา
อีซี่ใช่หรอ ไม่รู้อ่ะ
ยังเหลืออยู่ใช่ไหม
ยังแตกหรอ เมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้อย่างสวยอะ ช็อตแบบนี้ไม่ได้มี bye bye ช็อตเมื่อกี้อย่างสวยเลย อ๋อเหลือให้เราบ้างดิออสออสอย่ารีบออส รีบเหรอ ออสมันรีบ มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน
<laughs> ออกเกม
มันโดดตายอ่ะ
เอามันออกเกม
ผู้หญิงชอบเลย
เอลเมา
ไม่เท่าไหร่เลยนะ ลาโม
เอลเมา
ซี่ ซี่ซี่
โอเคก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย